สวัสดีค่ะ แอลคลินิกประกันภัยนะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสได้มาเจอกับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าหลายวันที่ผ่านมาแล้วนะคะ มีพี่ท่านหนึ่งเนาะได้เข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อประกันภัยนะคะ ให้ได้เบี้ยถูก แต่จริงๆแล้วมีหลายคนมากเลยนะ ที่เวลาที่อยากซื้อประกันนะคะ ก็อยากได้เบี้ยประกันที่ถูกๆ ถูกไหมคะ ต้องบอกก่อนว่าในทางของประกันรถหรือประกันวินาศภัยนะคะ แนวทางการทำเบี้ยถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆเนาะ จาก product อื่นๆ ที่เราเห็นกันตามท้องตลาดนะคะ วันนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำหรือว่าแบ่งปันนะคะสำหรับคนชอบของถูก โอเคไหมนะคะ เชื่อว่าหลายคนในที่นี้ชอบ แต่ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราจะคุยกันแบบ hardcore นะ คืออย่างอื่นเนี่ยเรายังไม่ต้องพูดถึงนะคะ พูดถึงว่าเฮ้ยจะทำยังไงเวลาที่เราจะซื้อนะคะ แล้วให้เราได้เบี้ยถูกอย่างเดียวเลยนะคะ ในทางของเอาประกันรถยนต์นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะ โอเค ในส่วนของประกันรถยนต์นะคะ การที่จะทำให้เบี้ยถูกนะคะ มีอยู่ 4 ประเด็นด้วยกัน มีอยู่ 4 ประเด็นนะคะสำหรับการร้องขอนะ การที่เราต้อง want นะคะ อยากให้เบี้ยประกันที่เราซื้อเนี่ยจ่ายน้อยที่สุดนะคะ แต่ว่าหลักการนะคะ วันนี้ที่คุยกันคือแบบ hardcore นะ เรื่องอื่นยังไม่ต้องพูดถึง โอเคไหมคะ ประเด็นแรกเลยนะคะ ที่เราสามารถทำได้นะคะ คือเรื่องของ ทุนประกัน นะคะ ให้เราขอไปที่บริษัทนั้นๆ หรือตัวแทนโบรกเกอร์ที่เราเข้าไป contact อะค่ะ บอกเขาไปเลยว่าเราอะค่ะขอทุนประกันที่ต่ำที่สุดที่บริษัท ขายให้เราได้ นะคะ รวมไปถึงความคุ้มครองอื่นๆในส่วนของแนบท้ายนะคะ ต่ำที่สุดเลยที่สามารถขายให้เราได้นะคะ อันเนี้ยส่วนแรกนะคะ ส่วนที่2ก็คือเรื่องของการระบุผู้ขับขี่ นะคะ ในทางของประกันภัยถ้ารถนะคะ ใช้ไม่หลายคนนะคะ แล้วก็สามารถให้ระบุได้นะคะ ไม่เกิน2คน จะทำให้เราค่ะซื้อเบี้ยประกันได้ถูกลง นะคะ เริ่มต้นแต่ 5% ขึ้นไปเลยนะคะ อันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ ช่องทางที่3 คือ การให้บริษัทประกันภัยอะค่ะติดดีดัก ข้อ3แล้วนะ ให้บริษัทประกันภัยนะคะ ติดดีดักให้ การติดดีดักคืออะไร คือการร่วมรับผิดกรณีที่เรานะคะ เป็นฝ่ายประมาท นะคะ เราร่วมรับผิดกรณีที่เราเป็นฝ่ายประมาท หมายความว่า ถ้าหากเรามีเคลมนะคะ ทุกครั้งเลยที่มีการเคลม เราจะเป็นคนจ่ายส่วนแรกนี้ก่อนนะคะ ในส่วนที่เราติด deduct ไว้ เช่น กรณีที่เราติด deduct ไว้ 5,000 กรณีที่เราติด deduct ไว้ 5,000 บาท หมายความว่าทุกครั้งที่มีการเคลมเลยนะคะ ใน 1 ปีที่มีการรับประกันเนี้ย เราจะจ่าย 5,000 แรกก่อน โอเคไหมคะ เกินจากนั้นนะคะ บริษัทประกันจะเป็นคนรับผิดชอบให้นะคะ เนี่ยข้อ 3 สำหรับการทำให้เบี้ยถูกนะคะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ข้อนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นวิชามาร <laughs> ทำไมต้องบอกอย่างนั้นนะคะ ในทาง ของ การโค้ดเบี้ย เราจะต้องซื้อผ่านตัวแทนนายหน้าหรือบริษัทประกันนั้นๆ ใช่ไหมคะ โดยส่วนมากค่ะ ก็จะมีคอมมิชชั่น มาให้ตัวแทนหรือว่าโบรกเกอร์อยู่แล้วนะคะ สิ่งที่เราทำได้คือการร้องขอส่วนลดแบบตรงๆนี่แหละ ขอส่วนลดได้หน่อยเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ให้เท่าไหร่อันเนี้ยเป็นวิชามารของคุณที่คุณจะสามารถ ทำได้มากน้อย โอเคไหมคะ อันนี้เป็น 4 ปัจจัยหลักๆนะคะ ที่คุณสามารถทำได้คือเป็นการร้องขอแบบเบี้ยถูกแบบ hardcore เลยนะ โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงแบบอย่างอื่นเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบของถูก โอเคไหม สามารถใช้แนวทางนี้ได้แต่ นะคะ สิ่งที่อยากจะบอกคุณก็คือว่าการที่คุณได้เบี้ยถูกไปนะคะ เช่น ปัจจัยแรก 1 คือการลดทุนประกัน ถูกไหมคะ ลดความคุ้มครอง นั่นหมายความว่าเรา รับความเสี่ยง จากสิ่งที่เราซื้อไว้ได้ นะคะ ไม่ใช่อยากซื้อของถูก แต่เวลาที่เกิดเหตุแล้วมาโวยวายทีหลัง ไม่ได้ นะคะ นั่นหมายความว่าเรารับความเสี่ยงจากสิ่งที่เราซื้อไว้ได้ ต้องเข้าใจหลักการนี้ด้วยนะคะ รวมถึงความคุ้มครองอื่นๆนะคะ เงื่อนไขการรับผิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการติดดีดักหรือการระบุผู้ขับขี่นะคะ ที่ได้พูดไปในเบื้องต้นนะคะ นั่นหมายความว่าเรายอมรับในเงื่อนไขตรงนี้ด้วย แน่นอนจะทำให้เราได้ซื้อเบี้ยที่ถูกลงนะคะ โอเคไหมคะ นะ วันนี้เจอกันแบบคลิปแรกนะคะ แล้วเจอกันแบบ hardcore นิดนึงเนาะ โอเค ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีคำถาม มีข้อสงสัยเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการประกันต่างๆนะคะ ก็สอบถามไว้ได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าสะดวกนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบทยอยตอบให้นะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆพี่ๆเนาะ ถ้าเรามีความรู้นะคะ อยากจะให้เข้ามาช่วยร่วมกันแบ่งปันนะคะ แอลคิดว่ามีคนจำนวนมากเลยค่ะ ที่ยัง ขาดความรู้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยนะคะ ทำให้มีความเข้าใจผิดในส่วนของตัวแทนเองก็ตามที ส่วนของบริษัทประกันเองก็ตามทีนะคะ อยากจะให้เราอะค่ะ มีความเข้าใจ เพราะจริงๆแล้วเรื่องของประกันอะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะ เราขับขี่รถอยู่ทุกวันแต่เราไม่มีความรู้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยแบ่งปันนะคะ ไปให้คนอื่นๆได้รับรู้สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ โอเค จริงๆแล้วคลิปเกี่ยวกับการ ความรู้เกี่ยวกับการซื้อประกันภัยให้เบี้ยถูกเนี่ยเคยเขียนเป็นบทความไว้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะไปอ่านบทความนะคะ เลื่อนลงไปอ่านนะคะ ในเพจนี้ได้เลย โอเคนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน ถ้ามีโอกาสนะคะ คงได้มาแชร์และก็แบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ เพื่อนๆได้ดูกันนะ ในคลิปต่อๆไปฝากติดตามด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย